โลกเปลี่ยนไปแล้วการป้องกันประเทศยุคใหม่ไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของความแม่นยำการพรางตัวและความเร็วยินดีต้อนรับสู่บทใหม่ของวิศวกรรมด้านการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยินดีต้อนรับสู่ DP-11 ขีปนาวุธที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทย ที่กำลังเขียนกฎใหม่ให้กับการป้องกันในภูมิภาค พัฒนาอย่างลับสุดยอดโดยวิศวกรไทยระดับแนวหน้า ร่วมกับหน่วยพัฒนานวัตกรรมทางการทหาร ขีปนาวุธ DP-11 กลายเป็นคำตอบอันกล้าหาญของประเทศไทยต่อสงครามสมัยใหม่ที่ต้องอาศัยเทคโนโลยีขั้นสูง ด้วยโครงสร้างที่เพรียวลมพื้นผิวเคลือบสารดูดกลืนเรดาร์ และระบบขับเคลื่อนภายในที่ทันสมัยที่สุด ขีปนาวุธลูกนี้ไม่ใช่แค่เครื่องยิง แต่มันคือแถลงการณ์ว่าประเทศไทยจะไม่ยืนอยู่ข้างสนามอีกต่อไป แต่จะเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักบนเวทีความมั่นคงโลก DP-11 เป็นผลลัพธ์ของความพยายามยาวนานกว่า 10 ปีที่มุ่งมั่นพึ่งพาตัวเองด้านอาวุธ ในขณะที่หลายประเทศเพื่อนบ้านยังต้องนำเข้าขีปนาวุธจากประเทศมหาอำนาจ ประเทศไทยเลือกจะลงทุนในการพัฒนาเทคโนโลยีของตนเอง DP-11 ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ได้หลายรูปแบบ ทั้งโจมตีเรือรบหรือเป้าหมายภาคพื้นดินขึ้นอยู่กับภารกิจไม่ว่าจะถูกยิงจากฐานเคลื่อนที่ภาคพื้นดิน เรือรบหรือฐานยิงใต้ดินมันสามารถล็อกเป้าและพุ่งเข้าหาได้อย่างแม่นยำ ระบบนำวิถีล้ำยุคภายในผสานกับ GPS สำหรับการเดินทางกลางทางและระบบอินฟราเรดสำหรับเข้าจู่โจมปลายทาง ทำให้มันสามารถปรับเส้นทางได้กลางอากาศ หลบหลีกสัญญาณรบกวนและเข้าถึงเป้าหมายแม้อยู่ท่ามกลางสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ทันทีที่มันถูกยิงออกไป DP-11 เคลื่อนตัวอย่างเงียบงันแทบมองไม่เห็นบนเรดาร์มันทะยานขึ้นด้วยเครื่องยนต์บูสเตอร์ความแรงสูง จากนั้นเข้าสู่ความเร็วเหนือเสียงในช่วงกลาง โดยไม่ลอยตัวสูงเหมือนขีปนาวุธแบบวิถีโค้ง แต่มันบินต่ำชิดพื้นใช้เรดาร์ตรวจจับภูมิประเทศและแผนที่ดิจิทัลในการนำทาง ทำให้จับทางได้ยากและยิงสกัดได้ยากยิ่งกว่า จุดเด่นของมันคือการเคลื่อนที่ต่ำเส้นทางไม่คงที่และพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้ จึงได้รับฉายาว่า ขีปนาวุธเงา ในด้านพิสัยการยิงขีปนาวุธ DP-11 ครอบคลุมระยะมากกว่า 300 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นเขตปลอดภัยที่มหาศาลสำหรับการโจมตีแบบไม่ต้องข้ามแดน แม้จะยิงจากใจกลางประเทศก็สามารถโจมตีเป้าหมายในเขตศัตรูได้ทันทีแบบไม่ต้องเคลื่อนกำลังพลเข้าสู่แนวหน้า แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือความแม่นยำด้วยวงกลมความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยไม่เกิน 5 เมตร เป้าหมายใดที่ถูกล็อกจะไม่มีทางรอดจากการโจมตีของมัน หัวรบแบบระเบิดแรงสูงที่ติดตั้งใน DP-11 สามารถเจาะเกราะเรือรบฐานเรดาร์หรือศูนย์บัญชาการที่เสริมคอนกรีตอย่างแน่นหนาได้อย่างราบคาบ ที่สำคัญที่สุดมันคือ ขีปนาวุธของไทย พัฒนาและผลิตโดยคนไทยใช้อะไหล่จากโรงงานในประเทศร่วมมือกับมหาวิทยาลัยไทยหลายแห่ง นี่คือก้าวสำคัญของประเทศไทยที่หลุดพ้นจากการพึ่งพาเทคโนโลยีต่างชาติ และมีสิทธิ์เต็มที่ในการควบคุม การอัปเกรดและการบำรุงรักษาเองทั้งหมดไม่มีข้อจำกัดทางการเมืองหรือการค้าอีกต่อไป ในด้านต้นทุนแม้ตัวเลขจริงจะถูกปิดเป็นความลับ แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าราคาการผลิตต่อหน่วยของ DP-11 อยู่ที่ราว 1.5 ถึง 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือกว่าขีปนาวุธนำเข้าหลายเท่า และเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่ได้รับ ถือว่าคุ้มค่าอย่างมหาศาล กระทรวงกลาโหมไทยได้สั่งติดตั้ง DP-11 แล้วในหลายฐานทัพโดยเฉพาะเขตชายฝั่งและจุดยุทธศาสตร์ต่างๆทั่วประเทศเพื่อให้พร้อมตอบโต้ได้ทันทีระบบนี้ยังสามารถปรับให้ติดตั้งบนยานพาหนะภาคพื้นดิน เรือรบและอาจในอนาคตบนเรือดำน้ำหรือโดรน ระบบซอฟต์แวร์ภายในใช้ AI วิเคราะห์เป้าหมายที่แท้จริงจากตัวลวง พร้อมระบบต้านการรบกวนคลื่นวิทยุที่เรียนรู้และปรับเปลี่ยนได้แบบเรียลไทม์ ภายในเครื่องยนต์คือเทคโนโลยีผลักดันแบบแรงดันสูงแต่ใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ สื่อสารกับศูนย์บัญชาการด้วยระบบเข้ารหัสเฉพาะตัวของไทย ที่ยากต่อการแฮกหรือรบกวนในการทดสอบจริงกว่า 60 ครั้ง DP-11 ทำงานสำเร็จกว่า 96% แม้ในสภาพฝนตกหนักหรือไม่มีสัญญาณ GPS ระบบยังสามารถพุ่งชนเป้าหมายได้อย่างแม่นยำผ่านระบบนำทางสำรองและการคำนวณภายใน ประเทศเพื่อนบ้านหลายชาติเริ่มแสดงความสนใจในเทคโนโลยีนี้ มีข่าวลือว่าบางประเทศในอาเซียนขอเข้าร่วมโครงการผลิตร่วม หรือขอซื้อรุ่นส่งออกที่ลดความสามารถลง หากเป็นจริงประเทศไทยจะไม่เพียงแต่มีขีปนาวุธของตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางด้านอาวุธในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอาจร่วมมือสร้างระบบป้องกันร่วมกับชาติพันธมิตรในภูมิภาค ในการใช้งานจริงขีปนาวุธ DP-11 เชื่อมต่อกับระบบสนามรบดิจิทัลแบบเรียลไทม์ สถานะข้อมูลพิกัดและเส้นทางของขีปนาวุธจะถูกส่งกลับไปยังศูนย์บัญชาการตลอดการบิน ผู้ควบคุมสามารถวิเคราะห์เส้นทาง คำนวณผลกระทบตรวจสอบสภาพอากาศและจำลองผลการโจมตีก่อนสั่งยิงจริงได้อย่างแม่นยำ หากภารกิจเปลี่ยนระหว่างทางหรือมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นยังสามารถสั่งหยุดภารกิจได้ทันที นี่คือความยืดหยุ่นที่เทียบเท่ากองทัพชั้นนำของโลก สายการผลิตในเขตนิคมอุตสาหกรรมทางทหารของไทยถูกอัปเกรดเป็นระบบกึ่งอัตโนมัติ ใช้แขนกลในการประกอบชิ้นส่วนหลัก ลดความผิดพลาดและเพิ่มคุณภาพการใช้เครื่องพิมพ์3มิติช่วยให้สามารถทดสอบต้นแบบใหม่ได้ในเวลาไม่กี่วัน ปรับปรุงระบบอย่างต่อเนื่องและผลิตได้ในจำนวนมากโดยไม่เสียเวลา จนถึงกลางปี 2026 กองทัพไทยได้สั่งซื้อ DP-11 มากกว่า 120 ลูกพร้อมยานยิงเคลื่อนที่อย่างน้อย 3 หน่วยต่อกองพันขีปนาวุธแผนในอนาคตอาจรวมถึงการยิงจากเรือดำน้ำ และการใช้โดรนสนับสนุนเพื่อเบี่ยงเบนเรดาร์ แต่แม้ในวันนี้ DP-11 ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของคนไทยแล้ว มันคือขีปนาวุธแต่มันก็เป็นข้อความที่ว่าประเทศไทยไม่ใช่แค่ผู้รับเทคโนโลยีอีกต่อไป แต่เป็นผู้สร้างผู้คิดค้นและผู้กำหนดอนาคตทางการป้องกันของตนเอง ในยุคที่ประเทศไม่ได้แข่งกันด้วยขนาด แต่ด้วยไอเดีย DP-11 คือหลักฐานว่าประเทศไทยพร้อมเข้าสู่เวทีระดับโลกอย่างสง่างาม ไม่ใช่แค่ด้วยกำลังแต่ด้วยปัญญา และในวันนี้ขีปนาวุธหนึ่งลูกที่บินต่ำแรงสูงและตอบรับเฉพาะมาตุภูมิได้เปลี่ยนความมั่นคงของภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล DP-11 ขีปนาวุธไทยเพื่ออนาคตของไทย นี่คือ SR Car Review เราจะพาคุณชมเทคโนโลยีแห่งอนาคต ทันสมัยรวดเร็วและเปี่ยมพลังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะอนาคตไม่ได้อยู่ไกล แต่มันกำลังมาถึงแอลมันเร็วกว่าเสียง